แนะนำ Retinol คุณฟิล์ม ปกติไม่มีปัญหาสิว แต่รู้สึกรูขุมขนเริ่มกว้าง Retinol ก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เรื่องของรูขุมขนนะคะ เขาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ ช่วยคุมความมันได้ระดับหนึ่ง ช่วยเรื่องของเม็ดสีได้ สรุปโดยรวมอะ Retinol คือน่าใช้ ทีนี้ใช้ตัวไหนดีใช่ปะ รอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง นี่ มาป้ายยานะคะ Retinol ที่อังเคยใช้อะที่อังเคยใช้ แล้วอังแนะนำละกัน เอาตัวแรกก่อน ตัวดังนะคะ Beauty Blogger ท่านหนึ่ง เป็นของ KIEHL'S นะคะ อันนี้เป็นแบบ Micro Dose เขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ความเข้มข้นเยอะกว่านะ อันนี้ชื่อรุ่นคือ Retinol Skin Renewing Daily Micro Dose Serum อันนี้ก็จะอ่อนโยนนะ เหมาะสำหรับเริ่มต้นจริงๆ ทั้ง 3 ตัวที่อังเอามา เริ่มต้นใช้ได้ เพราะว่าเขาทำสูตรที่ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แรง เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ อันที่สองคือของ CLINIQUE ชื่อรุ่น Smart Clinical Repair สามารถใช้ได้เช้าเย็น อันนี้จะเป็นตัว HPR ถ้าอังจะไม่ผิดนะ ซึ่งมันจะอ่อนโยนกว่า Retinol แต่ประสิทธิภาพดีเหมือนกัน อันที่ 3 อันนี้ก็ของ Origin นะคะ Plantscription สองตัวนี้มีความอ่อนโยนคล้ายๆกัน เนื้อก็แอบคล้ายๆกัน ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราจะหวังผลลัพธ์หลังจากการใช้กลุ่ม Retinol อ่ะ ต้องรอหลักเดือนนะ 2-3 เดือน แล้วค่อยดูผล